สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่าอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สาวสกลพาพี่น้องกินตำหุ่งจ้ามื้อนี้กับท้องปลาแซลมอนทอดอ่าเมนูนี้สาวสกลชอบเพราะว่าหนึ่งปลาแซลมอนมันก็เป็นไขมันที่ดีเนาะอ่าอย่างที่เฮาฮู้มันเป็นโอเมก้าหกมันจะดีต่อสุขภาพ ถึงแม้มันจะมันไปหน่อย แต่ว่ามันก็ก็ยังมีไขมันที่ดีแหละไป <laughs> ดีกว่ากากหมูเนาะแล้วก็กินอะไรล่ะ จะเข้ากันก็ต้องส้มตำปูปลาร้าบ้านเราเนาะแล้วสาวสกลได้มะกอกมาไงจากสกลก็เลยเออเออมะกอกบ้านเฮามันแซ่บกะมาเด้อจ้าพี่น้องบอกว่าสิกินหยังกะ ถึงแม้สาวสกลสิพากินหยังกะรบกวนพี่น้องติดตามรับชมสาวสกลแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆผู้นี้แหน่เด้อจ้าผักเฮาก็ยังมีอยู่จ้ะ <laughs> ถั่วพูเนาะถั่วพูเอามาจากสกลนั่นแหละ ยังสดๆอยู่ยังเขียวอยู่ใช้ได้แล้วก็ผักสลัดอันเนี้ยมันหมดแล้วของเฮาที่เอามาน่ะมันเริ่มเหลืองมันเริ่มซ้ำแต่สาวสกลก็กินหมดแล้วล่ะสาวสกลก็ไปเอาในสวนครัวของตัวเองของเจ้าของเออโรงงานกำลังปิดพี่น้องเสียงดังนิดนึงเด้อมาเด้อจ้ะแซ่บๆอืมอร่อยอืมหวานมะกอกสาวสกลใส่หมดหน่วยเลย <laughs> หวานนะมะกอกบ้านเราอยู่กรุงเทพถ้าใส่หมดหน่วยแบบเนี้ยส้มมันจะออกฝาดๆนะอืมอืมท้องปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยสูตรสาวสกลคือเก่าจ้ะกรอบทะลุจออืมอร่อยเหมือนเดิมอืม มื้อได้ ท้องแซลมอนชิ้นใหญ่ ก็เลยอดใจบ่ไหวจ้ะ อืม ก็เลยขอ กินตำบักหุ่งนี่แหละ อืม แซ่บ โอ้ย อืม อร่อย ใส่หมดหน่วยเลยจ้ะ เอามาแล้วสาวสกลล้างจ้ะแล้วก็ แช่ช่องฟรีซ มะกอก บ่เลยมันก็เลยบ่เสีย อือฮึ คีบยาวแท้ ตัวใหญ่ อื้อ สะใจขนาด อืมลม อืม บรรยากาศดีมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> ว้าว โอ้ย อืม เนื้อแซลมอน อืม <laughs> อืม ตก อืม ตกที่ดินจ้ำ กรอบหลายมันละฮัก อืม อร่อยมาก พี่น้องจ๋าสาวสกลน่ะ มีของขวัญได้ของขวัญปีใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง สาวสกลจะบอกว่าปีใหม่น่ะ สาวสกลเมือบ้านเนาะ เมือสกลนคร สาวสกลก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วได้ของขวัญได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่ญาติพี่น้องแบบเนี้ย แล้วก็ได้เจอสภาพแวดล้อม เอ่อ บ้านเฮาเนาะที่เคยอยู่เคยแล่นเล่นเคยไปเคยมาตอนสมัยยังน้อยค่ะ อันนี้คือแบบดีใจสุดๆแล้วนะ เป็นบรรยากาศที่เฮาคุ้นเคย <coughs> แต่พอกลับมาทำงานอยู่กรุงเทพก็ได้ของขวัญอีกพี่น้อง สาวสกลผ่านกฎ YouTube แล้วจ้า โอ้ยดีใจมาก สาวสกลผ่าน Subscribe อ่ะ หนึ่งพัน Subscribe มาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าก็เหลือเก็บชั่วโมงเนาะ ตอนนี้สาวสกลผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแล้วจ้ะ เมื่อตอนวันที่เก้า เก้า มกราที่ผ่านมานี่แหละ เออ เป็นวันดีมากเลย สาวสกลก็ไปยืนยันตัวตนละคราวนี้เนาะ ต่อไปก็กำลังเป็นขั้นตอนดำเนินการรอพิน เออ สาวสกลก็เลยจะมาบอกพี่น้องว่ามื้อนี้ก็ขอฉลองกินตำบักหุ่งใส่มะกอกกับท้องปลาแซลมอนนี่แหละ <laughs> เออ เป็นเมนูที่แบบ สาวสกลมักและก็ง่ายๆแบบนี้เนาะ จังใดก็ยังยืนพื้นด้วยตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้อจ้ะ สาวสกลเริ่มเฮ็ด YouTube ตั้งแต่ตอนครั้งแรกเลยคลิปแรกอะบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลย สิบเจ็ด มิถุนาอ่าแล้วก็อันนี้ก็ถ้าเป็น สิบเจ็ด มกราก็หกเดือนเนาะมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเออเจ็ดเดือน อืมนั่นแหละก็ได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนาะกว่าจะผ่านกฎก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเลยบอกว่าจะแบบเบิ่งสาวสกลในแบบช่วงต้นคลิปเออหนึ่งนาทีสองนาทีโอ้ไปแล้วไอ้อย่างแบบเนี้ยเข้ามาแวะมาทักทายก็บ่เป็นหยังเลยจ้ะขอแค่แบบได้มายืนยันตัวตนได้มาเบิ่งได้มาแบบแวบมาเบิ่งเนี่ยเนาะเออมื้อนี้สาวสกลเล่ากินข้าวกับหยังแค่นั้นก็ได้บ่จำเป็นต้องแบบเบิ่งยาวๆอะไรอย่างเนี้ยบางคนเบิ่งครึ่งคลิปก็โอเคสาวสกลขอบคุณหลายๆขอบคุณหมดขอแค่แบบแตะเข้ามาสาวสกลคนบ้านๆสาวสกลกะดีใจหลายแล้วจ้ะกะจังใดกะบ่มีพ่อแม่พี่น้องสาวสกลกะบ่ได้ผ่านกฎนี้มาเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ต้องยอมรับเลยว่าก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดดอกอยากจะมาพิสูจน์จ้ะเป็นคนที่แบบว่าอยากรู้นะว่าแบบเออมันมันเป็นคือเขาเว้าอยู่บ่มันมันมันได้อยู่บ่แบบนี้นะพี่น้องแล้วก็แฟนนั่นแหละสามีบอกว่ายังไงเธอก็กินอาหารแบบนี้อยู่แล้วเพราะเธอเป็นคนอีสานเธอก็ทำคลิปลงไปเลยก็ได้คุยกับเพื่อนๆได้คุยกับเอ่อคนพื้นเพบ้านเดียวกันกับเธอก็เลยว่าเอ้าเอาวะเอาก็เอาเนาะก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องกะหกเดือนก็ถือว่าโอเคตอบรับได้ดีสาวสกลพอใจแล้วแต่ก็บ่ได้คาดหวังหยังดอกแต่ครับกับพอได้นะพี่น้องเออสาวสกลก็เลยพยายามจะทำคลิปแบบคลิปให้มันดีๆคลิปให้มันน่าสนใจพยายามนะพี่น้องบ่แม่นพยายามย่านพี่น้องเบื่อแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานงานหลักของสาวสกลนะทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเออพี่น้องมันสิบเอ็ดชั่วโมง <laughs> อันนี้คือใช้เวลาว่างวันไหนวันหยุดแบบนี้กะบ่ได้หยุดคือคนอื่นเขาก็จะได้หยุดแค่แบบสามโมงแลงสี่โมงแลงจังแล้วเนี่ยแบบพี่น้องเห็นตอนเนี้ยบรรยากาศตอนแลงก็คือวันหยุดจริงแต่ว่ายังต้องไปที่ทำงานอยู่เนาะ <laughs> ก็เลยค่อนข้างที่จะจำกัดเวลาแต่ก็ทำให้ดีที่สุดจ้ะเพื่อที่แบบออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจะได้แบบเออเบิ่งแล้วมันกะเออพอไปได้อยู่เนาะนางอันนี้อะอย่างแบบนี้นะคุ้มกับแบบค่าเสียเวลาค่าอินเทอร์เน็ตของที่แบบคุณป้าคุณลุงรับชมแบบนี้นะ <laughs> สาวสกลนะคิดนะนี่นะเออหรือว่าคิดหลายไปหรือเปล่าก็บ่รู้ก็แบบเกรงใจแบบนี้นะอยากให้เขาแบบเสียสละเวลามาเบิ่งแล้วก็ให้เขาได้เบิ่งแบบเออจับเจือแน่อะอย่างแบบเนี้ยพี่น้องเนาะจังใดสาวสกลกะเว้าหลายละขอบคุณจ้ะมาแจ้งข่าวดีแล้วก็ดีใจนำสาวสกลนำเด้อ <laughs> เออสาวสกลขอบคุณหลายๆขอบคุณสุผู้สุคนที่คอมเมนต์มานำที่กดไลค์มานำหรือบางคนกดมาเบิ่งแต่บ่ได้คอมเมนต์แบบเนี้ยก็บ่เป็นหยังเลยจ้าสาวสกลก็เป็นนะบางทีแบบไปเบิ่งช่องอื่นแบบเนี้ยไปเบิ่งคลิปที่เราสนใจบางทีเราก็บ่ได้คอมเมนต์เราก็บ่จักสิเว้าหยังแบบนี้นะแต่ก็เข้าไปเบิ่งเขาจ้ะบางทีอาบน้ำแบบเนี้ย ก่อนอาบน้ำก็แวะเบิ่งกดเบิ่งซะก่อนแบบนี้นะเออเดี๋ยวหลายๆคนจะแบบคิดว่าเราบ่ได้ไปเบิ่งเราเข้าใจบ่เป็นหยังเลยคลิปไหนน่าสนใจคลิปไหนเราชอบก็ดูจ้ะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะเว้าหลายยายห้างเนาะเอ็นดูสาวสกลแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องรักน้อยๆแต่รักนานๆมื้อนี้สาวสกลไปอีหลีแล้วจ้าบ๊ายบาย